กินเที่ยว around the world ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก
ครับชมความสวยงามของวัดโพแมนแห่งนี้นะครับสวยงามจริงๆเลยแหละครับและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมก็ได้รับทราบถึงประวัติความเป็นมาในการก่อสร้างแล้วก็สร้างวัดโพแมนแห่งนี้ขึ้นมาเมื่อ50กว่าปีที่ผ่านมาครับเรียกว่าเป็นหนึ่งสุดยอดวัดที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครของเราละครับ และสำหรับแฟนๆที่เรียกว่าชอบมากราบสักการะเจ้าแม่กวนอิมนะครับเฮียซ้งlenghong ขอแนะนำเลยว่าที่นี่ครับมีเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับประดิษฐานอยู่ที่นี่ด้วยเผื่อว่าใครจะเดินทางมากราบสักการะเจ้าแม่กวนอิมก็เชิญมาที่วัดโพแมนแห่งนี้ได้เลยครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world
นอกจากความสวยงามของสถานที่โดยรอบของวัดโพแมนแห่งนี้แล้วนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือพระอุโบสถ3ชั้น ซึ่งยอดเป็นฉัตรเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุภายในประดิษฐานพระพุทธวัชระโพธิคุณปิดทองเหลืองอร่าม พร้อมด้วยหมู่พระพุทธรูป 1,000 องค์ครับซึ่งประดิษฐานอยู่บนเพดานทั้ง3ชั้นของพระอุโบสถเสาภายในพระอุโบสถเป็นลวดลายมังกรสลักปิดทองโดยมีรายละเอียดที่สวยงามมากเลยครับ นอกจากนั้นฝาผนังสองข้างก็เป็นจิตรกรรมกระเบื้องโมเสสซึ่งเป็นการนำเอากระเบื้องชิ้นเล็กๆค่อยมาประกอบทีละชิ้นทีละชิ้นเข้าด้วยกันนะครับจนเป็นรูปที่ต้องการและทางวัดโพแมนได้ประกอบกระเบื้องโมเสสนี้เป็นรูปพระอรหันต์500 องค์ซึ่งแสดงถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ ในกรุงสาวัตถีประเทศอินเดียสมัยพุทธกาลครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เฮียซ้งรู้สึกโชคดีมากครับ ที่ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมรายการกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์มาสัมผัสกับอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสวยงามสงบร่มรื่นที่เราสามารถหาได้ในกรุงเทพมหานครของเราแห่งนี้เลยล่ะครับ
ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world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  ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world
ครับท่านผู้ชมครับ มากราบสักการะพระที่นี่แล้วขอบอกว่าพระด้านบนอุโบสถนี้สวยงามจริงๆเลยครับและท่านผู้ชมนะครับถ้าหากว่าชมรายการของเราในวันนี้แล้วนะครับอยากจะเดินทางมาที่วัดโพธิ์แมนแห่งนี้นะครับก็สามารถเดินทางมาด้วยการขับรถมาเนี่ยเข้ามาในซอยสาธุประดิษฐ์ 19 นะครับแม่สนุกสนานมากครับกับกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์ในวันนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับไปพบกันกับช่วงเฮียซ้งเล่งหงชวนชิมครับวันนี้จะพาไปชิมอะไรเดี๋ยวไปพบกันช่วงหน้าครับ
ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the